ค่ะพี่เพ็ญสวัสดีช่วง เช้าๆนะคะ วันนี้ วันนี้พอดีได้ซื้อผักขยงมาค่ะ เป็นผักขยงนาเนาะ ก็เลยมาทำเพิ่มเติมเพื่อที่จะ ไว้ได้กินตอนแล้งนี้อยากได้กลิ่นหอมๆบ้านนาบ้านนาเรา ก็วันนี้พี่เพ็ญจะมาปลูกลงกระถางนะคะ ก็ลองดูค่ะ ว่าการใช้ดินเหนียวรองกับไม่ใช้รองมันต่างกันยังไง ตัวกะละมังพี่เพ็ญก็ไม่ได้เจาะรูนะ อันนี้เลือกเอากะละมังที่เคย ขนอะไรแถวๆนี้แหละใส่แกลบดำใส่อะไรล่ะค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระทะ ที่พี่เพ็ญเคยขายของแล้วมันใช้ไม่ดีอะค่ะ ใช้ไม่ดีก็เลยเอามาใช้เป็นปลูกผักขยงแล้วมันไม่ได้รั่วได้อะไรพี่เพ็ญก็เลยลองนำมาเป็น กระถาง แล้วมันก็หิ้วง่ายด้วย อ่า ก็วัตถุดิบที่พี่เพ็ญมีนะ หรืออุปกรณ์ที่พี่เพ็ญมีก็มีกะละมังเนาะ แล้วก็กะละมังที่เราจะปลูกผักนั่นแหละ แล้วก็อย่าเจาะรูนะคะ ถ้าใครจะทำ อย่าเจาะรู แล้วก็ มีดินเหนียว ถ้าใครจะลองแบบพี่เพ็ญถ้าไม่ลองก็คือใช้ดินร่วนแบบนี้เลย อันนี้พี่เพ็ญเตรียมดินร่วนไว้แล้ว ตัวนั้นจะเป็นกระถางที่มีรูด้านล่างนะ พี่เพ็ญจะไม่ใช้จ้ะ ก็ แล้วก็ขี้วัว แต่ตอนนี้พี่เพ็ญไม่มีขี้วัวเนาะ พี่เพ็ญก็จะปลูกไปก่อนค่ะ ให้เขาฟื้นตัวก่อน แล้วพี่เพ็ญจะผสมขี้วัวรดเขาอีกทีหนึ่ง ไม่ยากเรื่องขี้วัว ก็นี่แหละค่ะ หลังจากที่เราบิดินเหนียวให้แตกแล้วนะคะ แต่ก็บิไม่แตกหรอกค่ะ พี่เพ็ญไปขุดมาจากใต้ตะกี้ ผักขยงเราก็พร้อมแล้ว เราก็เอาดินนี้เลยค่ะ ดินร่วนในสวนเราเลย ตอนแรกพี่เพ็ญจะใช้ดิน ที่มีแกลบดำปนกับกากมันอะแต่ทีนี้คิดว่ามันไม่น่าจะดีอะค่ะ เพราะว่า แกลบดำมันก็จะลอยน้ำเนาะ พี่เพ็ญคิดอย่างนั้นนะ นี่เป็นดินร่วนที่ไม่เคย โดนยาเคมีใดๆทั้งสิ้นนะคะ น่าจะโอเคที่สุดแล้ว ก็เทเข้าไปเลย ขุดเอาตาม ป่านี่เห็นไหมความสมบูรณ์ ความ ใส่เดือนก็มาครับ เนี่ยนะคะก็ตีดินให้แตก ตีดินให้แตกงี้เลยนะ แล้วเรื่องขี้วัว ถ้าใครจะใส่พร้อมกันก็ เอาเอามาคลุกพร้อมกันได้เลย แต่พี่เพ็ญยังไม่ใส่เหมือนที่เพ็ญบอกนะ เตรียมดินให้ได้ก่อนค่ะ เอาสิ่งเจือปนออกไปก่อน ได้เลย นี่แหละค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละ ทำไปแล้วมันตายมันอะไรไม่ต้องไปกังวลหรอกค่ะตายก็ทำใหม่ไม่ต้องไปซีเรียส ทีนี้ทำไง ทีนี้ก็เอาน้ำมาเติม เอาน้ำมาเติมหรือจะปักก่อนก็ได้ค่ะแต่พี่เพนอยากเติมน้ำก่อนเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า มันจะได้บีบเวลาเราปลูกไปมันจะได้บีบ แต่ขยงมันก็ง่ายอยู่แล้วเดี๋ยวลองวิธีครั้งก่อนพี่เพนทำแบบเติมน้ำก่อนอันนี้พี่เพนจะเติมน้ำทีหลัง ก็การจับก็ประมาณนี้แหละค่ะเนี่ยเห็นไหมที่พี่เพนจับ มันจะมีรากอ่อนๆของเขาอยู่แล้วค่ะแล้วก็เอานิ้วโป้งดันลงไป นี่ โอเคเลย นี่ค่ะ จะได้แบบแรงเนี้ยค่ะได้ปลา เยอะๆก็ทำกินได้เลยไม่ต้องวิ่งไปซื้อเขาแล้วไอ้ที่ไปซื้อเขาอ่ะมันไม่หอม เรื่องของเรื่องอ่ะ มันไม่ค่อยหอมเลยค่ะ แล้วปีนี้เพียงก็จะเน้นพวกเอ่อเน้นพวกปลูกเอ่อ หน้าหนาวเนี้ยจะเน้นผักสุขภาพค่ะ ต้องหันมาดูแลตัวเองแล้วตอนนี้เพราะว่าอายุมากแล้ว แล้วก็เริ่มมีอาการกรดไหลย้อน ไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะมีกรดไหลย้อนเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่เพนน่ะไม่ได้ไปขายของ เอ่อเกือบ สามสี่ เดือนน่ะ พี่เพนไม่แน่ใจเวลาที่ชัดเจนคิดดูดิ กินกินแล้วก็นอนกลางวันนะคะ เล่นโทรศัพท์แล้วก็นอนอยู่บน บนเก้าอี้นั่งอะนะแต่มันก็เป็นนะคะเพราะว่า เรากินเสร็จกินอย่างอิ่มอะทำงานมาเหนื่อยๆกินอิ่มแล้วก็ไปนอน นี่แหละเป็นที่มาต้องหันมาดูแลตัวเองนะครับ ไม่ได้ละ อยู่คนเดียวก็ต้องดูแลตัวเอง นะคะ ก็ปลูกไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ ทำไปเรื่อยๆนี่ แล้วค่อยเติมน้ำ อันนี้คือมีข้อเสียนิดนึงพี่เพนนะเอาไปแช่ไว้ในหม้อ แล้วก็ไม่มีเวลาทำสักทีก็เลยเป็นอย่างนี้แหละค่ะมันอาจจะ แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็แล้วเสร็จแล้วก็ตั้งไว้ตรงแดดร่มๆก่อนนะคะอย่าเพิ่งไป ตากแดดเขามากมาย แต่วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วไม่รู้จะมาอีกไหมเมื่อกี้ก็มานิดนึง มันตกแบบ ตกไม่คืออะ ตกให้แต่ว่าตกอะแล้วทำอะไรก็เฉอะแฉะ เป็นฝนที่ตกแล้วเป็นหวัดง่ายฝนแบบนี้พี่เพนไม่ค่อยอยากจะตากฝนหรอก งานพี่เพนมันเลือกได้ไงจะอยู่ร่มหรือจะไปตากฝนหรือว่าจะ โอ้ยหอมมากเลยหอมตลบอบอวน สวยงามแล้ว ใส่หนาๆเลย เราเด็ดกินเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะแตกเรื่อยๆนะ อืม เป็นไง ดันออกไป เอาชุดใหม่ล็อตใหม่ ได้แล้วหนึ่งกระถางครับ สวยงามมาก หอมด้วยแหละ <laughs> หอมกลิ่นผักขะแยงเลยครับ ปื๊ด ไปต้มปลา เคยเห็นพี่สาวทำเราก็ ไม่ได้สนใจที่จะทำไง ก็เลยมาทำดูก็ได้ผลดีมาก ก็เลยขยายต่อไปเรื่อยๆ ผักใกล้ๆตัวอย่างเงี้ยค่ะ ไม่จำเป็นต้องซื้อเขาหรอกพวก แมงลักพวกกะเพรา หนาวนี้มันจะปลูกผักกินให้อร่อยไปเลย อย่างละนิดอย่างละหน่อย ปลูกผักที่แบบ ไม่ต้องใช้ยา ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะ โอ้ดูนี่รากสวยมากเลย เอ๊ะหรือว่าตรงข้างล่างสระพี่เพนจะปรับเป็นปลูกผักขะแยงก็ยังได้เลยนะคะ ปรับพื้นที่และหาพันธุ์ผักขะแยงมาปลูก มัดส่งมัดส่งที่คลิปที่บ่าวนิวไปถ่ายอ่ะ คุณยายขายแต่ผักขะแยงวันละพันห้า แน่นอนจริงๆ อีกหน่อยพี่เป็นไม่แน่ใจว่ายังจะไปตลาดหรือเปล่านะ เพราะว่า เออ ต้องดูก่อนนะคะ ดูรายได้ตัวเองก่อน ถ้าพอมีรายได้ก็ อาจจะเปลี่ยนใจเหลือไปวันเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ให้พืชมันออกเยอะๆขายได้ก็นั่นแหละ อาจจะนิ่งเลยทีนี้อยู่แต่สวนปลูกแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกกำลังกาย ยังมีเวลาคิดอีกสักห้าปีก่อนที่จะเกษียณการทำงานหนักๆ ก็ตอนนี้ก็จะปลูกพืชที่แบบ อีกห้าปีออกลูกค่ะ แล้วถึงเวลาออกลูกก็เราไม่ต้องไปทำอะไรเลย ให้เขามาเก็บไปได้เลย เราก็รอรับตังค์อย่างเดียว รับตังค์ไว้ กินนิดๆหน่อยๆ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ นี่ใส่เยอะๆอย่างนี้เลย จะได้สนใจ กะละมังมันน้อยไง มันยังเหลืออีกเพื่อนก็จะยัดยัดรวมกันอย่างนี้แหละ หอมๆเลย ผักนี้พื้นถิ่นน่าจะอยู่แถวอีสานบ้านเราเนาะ น่าจะไม่มีที่อื่นพี่เป็นว่า ชัวร์ โอเคได้แล้ว เดี๋ยวเป็นไปตักน้ำมาเติม อืม เริ่ม ได้อะไรตักน้ำล่ะทีนี้ มีอะไรอยู่ใกล้ๆหรือเปล่า หาอะไรตักน้ำก่อนนะครับ น้ำฝนนี่แหละ เดี๋ยวแป๊บนึง ได้อะไรตักเนี่ย พอนี่ไง ได้แกลลอนตัก แกลลอนตักน้ำฝน นี่เอาน้ำฝนในกระมังนี่แหละ ตักไปเลยไปเติมเลยค่ะ เมื่อกี้พี่เพนจะหั่นแกลลอนนี่คะ จะหั่นแกลลอนนี่แหละทำ แต่ทีนี้ เอาโอ้ นี่รอยหั่นยังอยู่เลย ทีนี้ไม่เป็นดังฝัน แกลลอนมันผุแล้ว มันอายุเยอะแล้ว เติมน้ำไปเลย ก็ดินเหนียวก็จะช่วยอุ้มน้ำเรานะ ที่พี่เพนใช้ดินเหนียวอะจ้ะ เติมน้ำให้เขาอิ่มๆหน่อย ก็เดี๋ยวดูระดับน้ำว่าเขาอิ่มขนาดไหน เดี๋ยวเราไปตักน้ำรอเนาะ ถ้าไม่ต้องเติมก็ไม่เป็นไร น้ำก็ตั้งไว้คืนเหมือนเดิม แต่เราตักน้ำรอ ให้ดินมันอุ้ม อุ้มน้ำเต็มที่อะค่ะ แล้วก็จะมาดูกัน เย่โอ้ อันนี้อุ้มยิ่งกว่าอุ้มอีก ได้แล้ว น่าจะโอเคแล้วค่ะ น่าจะไม่ต้องเติมน้ำแล้ว โอเคเลย โอ้โห สวยงาม เดี๋ยวก็อีกสักให้เขาตั้งหลักก่อนค่ะ เพราะรากเขายังอ่อนแอ ให้เขาตั้งหลักสักเอ่อ อาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวพี่เพนจะมาเติมปุ๋ย เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ ว่าผักขะแยงของพี่เพนมีการเจริญเติบโตก้าวหน้าไปยังไงบ้าง เดี๋ยวพามาดูเนาะ ก็คลิปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้พี่เพนก็แค่นี้แหละจ้า สวัสดีจ้า